เขาบอกว่าทำไมพระพุทธเจ้ามีหลายพระองค์เจ้าคะโอ้ยพระพุทธเจ้านี่นับไม่ได้ ตราบใดนี่โลกเราเนี่ย โลกเราอยู่มันเวียนอยู่แบบนี้ เมื่อโลกเราเนี่ยสัตว์โลกเนี่ยอยู่คู่เคียงโลกเนี่ย เมื่อถึงเวลาถึงคราวนี่ ที่โลกปราศจากศาสนาเนี่ย คือมันมีแต่ทุกข์อยู่ตลอดเวลาเหมือนกับไฟบรรลัยกันมันเผา พอมีทุกข์ครอบงำอยู่เต็มที่แล้ว คนเราก็ต้องแสวงหาทางออกจากทุกข์ ไม่มีใครอยากทุกข์หรอก เมื่อเมื่อไม่มีทุกข์บีบคั้นคนเราก็ต้องแสวงหาทางออกจากทุกข์ มันก็มีบุรุษผู้พิเศษ ที่สร้างบารมีมาพร้อมเนี่ย ไปพบเส้นทางที่ออกจากทุกข์ จนกระทั่งดึง ดึงตัวท่านเองออกจากกองทุกข์ได้ ท่านผู้นี้แหละที่เราเรียกกันว่าพระพุทธเจ้า เพราะไม่มีใครสอน ไม่มีใครบอกเป็นพระองค์เดียวที่สามารถดึงพระองค์เองตรัสรู้ด้วยพระองค์เองขึ้นมาพ้นจากกองทุกข์ แล้วก็เอาธรรมทั้งหลายเหล่านั้นมาประกาศสอนโลกด้วยพระเมตตาของท่าน บุคคลอื่นๆก็ได้ประพฤติปฏิบัติตามขึ้นมาธรรมทั้งหลายเหล่านั้นน่ะเรียกว่าพระธรรม บุคคลที่ปฏิบัติตามแล้วก็มาบวชตามอันนั้นเรียกว่าพระสงฆ์ก็เกิดศาสนาขึ้นมา ศาสนานี้ก็ยั่งยืนมายั่งยืนมาก็ตามหลักอนิจจังไม่ไม่ไม่เที่ยงเมื่อมีเกิดก็ต้องมีดับ พอมันมีเกิดขึ้นมามันถึงระยะหนึ่งมันก็ดับไป ดับไปเมื่อเส้นทางแห่งความพ้นทุกข์แห่งการชำระทุกข์หมดไปคนไม่รู้จักเส้นทางเขาก็จมอยู่ในกองทุกข์อีกมันก็มีผู้ที่จะหาหนทางพ้นทุกข์อีกมันก็เกิดพระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาวนเวียนอยู่อย่างนี้เรื่อยเรื่อยเรื่อยไป แต่พระพุทธเจ้าแต่พระองค์กว่าจะสร้างบารมีเข้ามาเพื่อการตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเนี่ย สร้างบารมีมาไม่ธรรมดา พระพุทธเจ้าองค์ของเราเนี่ยองค์ปัจจุบันเนี่ยพระโคตมะเนี่ย สร้างบารมีมาถึงสี่อสงไขยแสนมหากัป สี่อสงไขยแสนมหากัปกว่าจะบารมีเต็มมาได้ตรัสรู้สี่อสงไขยแสนมหากัปหนึ่งอสงไขยเนี่ยนับเวลาได้เท่าไหร่ เขาบอกว่าให้ไปขุดหลุม ให้ขุดหลุมลึกหนึ่งโยชน์ยี่สิบวาเป็นหนึ่งโยชน์ใช่ไหมล่ะ ให้ขุดหลุมลึกลงไปหนึ่งโยชน์กว้างหนึ่งโยชน์ ขุดหลุมให้ลึกหนึ่งโยชน์กว้างหนึ่งโยชน์แล้วหนึ่งร้อยปีเอาเมล็ดงาไปทิ้งเม็ดหนึ่ง หนึ่งร้อยปีเอาเมล็ดงาไปทิ้งเม็ดหนึ่ง มันเต็มหลุมเมื่อไหร่นั่นแหละได้หนึ่งอสงไขย แล้วมันนับได้เท่าไหร่อ่ะ สี่อสงไขยแสนมหากัปจึงสร้างบารมีมาเต็มที่จะพอตรัสรู้ได้ เพราะนั้นใครคิดจะไปสร้างบารมีมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระโพธิสัตว์ไปคิดดูซะก่อนนะหลวงปู่มั่นของเราเนี่ย ท่านสร้างบารมีมาเพื่อเป็นโพธิสัตว์เพื่อตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า แต่พอมาท่านมาเกิดพบ ชาติความเป็นหลวงปู่มั่น ท่านมาพิจารณาถึงธรรมแล้วเนี่ยโอ้โหท่านบอกว่า ผู้ที่แน่นอนแล้วจะได้ตรัสรู้แน่นอนแล้วต้องได้พุทธธรรมนายต้องได้การทำนายจากพระพุทธเจ้าเสียก่อน แต่พระพุทธเจ้าโคตมะเนี่ยได้ทำนายไว้องค์เดียว คือพระศรีอริยเมตไตร แต่แล้วเราเนี่ยปฏิบัติมาเนี่ยสร้างบารมีมาเนี่ยยังไม่ได้พุทธทำนายเลยแล้วเราจะสร้างไปอีกถึงเมื่อไหร่ เพราะนั้นเบื่อในเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดโอ้แบบนี้พอเถอะพอภพนี้ชาตินี้ดีกว่าเอาแค่สาวก ภูมิ เอาแค่สาวกภูมิเป็นแค่พระอรหันต์ก็พอ ท่านจึงมุ่งหน้าในการประพฤติปฏิบัติจนเป็นที่ยอมรับ เป็นที่ยอมรับของนักปฏิบัติทั่วไปว่าหลวงปู่มั่นเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่ง ท่านแสดงธรรมอะไรนี่ไม่มีไม่มีที่ที่เคลือบแคลงสงสัยสงสัย แล้วเมื่อท่านมรณภาพไปแล้ว อัฐิของท่านก็แสดงเป็นพยานยืนยัน ว่าท่านเป็นพระอรหันต์คืออัฐิของพระอรหันต์เท่านั้นที่จะกลายเป็นพระธาตุได้ องค์หลวงปู่มั่นก็เป็นอย่างนั้น เพราะนั้นองค์หลวงปู่มั่นเนี่ยท่านจึงเป็นบูรพาจารย์ที่ดึง ดึง ชาวพุทธเราขึ้นมาแต่ก่อนนี้ภาคอีสานเนี่ยเริ่มเสื่อมโทรมมากองค์หลวงปู่มั่นเป็นผู้บุกเบิกขึ้นมาในการประพฤติปฏิบัติ จึงเกิดวัดป่าขึ้นมามากมายไก่กองในอย่างในทุกวันนี้ที่พวกเราเห็นกัน เนี่ยเราจึงทั่วโลกก็ยังยกย่ององค์หลวงปู่มั่นเนี่ยเป็นบุรพาจารย์สมกับเกิดขึ้นมาในกึ่งพุทธกาล คือเกิดขึ้นมาเหมือนกับกึ่งพุทธกาลเนี่ยศาสนาเราเริ่มเสื่อมเสื่อมองค์หลวงปู่มั่นแล้วอุบัติขึ้นมาดึงขึ้นมาดึงขึ้นมาฟื้นฟูขึ้นมาฟื้นฟูขึ้นมาจึงมีนักปฏิบัติมากระจายไปทั่วโลก นี่เกิดมาอย่างนั้น เนี่ยเข้าใจไหมล่ะพระพุทธเจ้าไม่ใช่มีองค์เดียวนะยังจะมีต่อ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 ไปนับไม่ได้หรอกแล้วถามว่าจะมีเท่าไหร่อันนี้ฐานะ ไม่อยู่ในฐานะที่จะไปนับอจินไตยถ้าใครคิดจะไปนับนะเป็นบ้าตายก่อนเออ พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าไอ้พวกเรื่องโลกพวกเรื่องไอ้ไอ้จักรวาลพวกนี้มันมันเป็นอฐานะ มันไม่อยู่ในฐานะที่จะนับได้ อจินไตยถ้าใครตั้งใจจะไปมุ่งหน้าในการนับในการศึกษาท่านบอกเป็นบ้าตายก่อน เข้าใจไหมล่ะ ฮะ อ้าววันนี้โอ้โถต่อไปต่อมาเนี่ยมันจะไม่ได้นั่ง แต่ทำความสงบกันเนอะนี่เอาจากนี้ไปปัญหาวันนี้ก็พอประมาณก็พอจะพอเข้าใจ เพราะฉะนั้น เรามาถึงโอกาส ถึงเวลาที่จะมาอบรมจิตอบรมใจของเรา ทำจิตตามใจของเราให้มีความสงบสักครู่สักยามหนึ่ง เพื่อความเป็นสิริมงคล ต่อตัวของเราเองจิตเราไม่ปฏิเสธที่เราจะเปิดโอกาสให้รับรู้ความรู้ต่างๆทั้งหลายภายนอกแต่เราอย่าลืม การอย่าอย่าลืมว่าการอบรมจิตอบรมใจของเราการทำความสงบให้แก่จิตแก่ใจนั้นเป็นความสำคัญอย่างยิ่งเพราะฉะนั้นจากนี้ไปเราจะมาทำความสงบกันสักครู่หนึ่งอ้าวพยายามปล่อยวาง ไปภาระ หน้าที่หรือสิ่งต่างๆทั้งหลายออกไปจากจิตจากใจของเราอย่านำอะไรต่ออะไรมาเป็น กังวล ให้ใจของเราเหลือแต่บทธรรมที่ยกขึ้นมากำกับจิตไว้เท่านั้น เราจะอยู่กับพุทโธพุทโธพุทโธก็ให้อยู่กับพุทโธให้แนบแน่น ให้รู้อยู่กับพุทโธเท่านั้น แล้ว จิตของเราก็จะอย่างเข้าสู่ความสงบได้โดยอย่างแท้จริงแม้นเวลาเวลาเราก็อย่าไปใส่ใจอย่าไปสนใจว่าเวลามันจะผ่านมากผ่านน้อยร่างกายของเราจะเอียงหน้าเอียงหลังหรือจะเป็นอย่างไรก็ไม่ต้องไปใส่ใจวางมันไว้วางมันไว้ให้เป็นธรรมชาติของมันเอง นั่นนั่นคือการภาวนาทำความสงบแล้วจิตของเราก็จะสงบได้อย่างแท้จริงเอาจากนี้ไปให้พากันตั้งใจทำความสงบกันสักครู่หนึ่ง